ยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องของเราที่มุ่งเน้นรีวิวรถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะมาพูดถึง BM21 Grad A ซึ่งเป็นรถกระบะที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี 2025 เพื่อตอบโจทย์การใช้งานในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเทคโนโลยีหรือความคุ้มค่าเราจะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของรถคันนี้ในรายละเอียดแบบครบถ้วน ไม่ว่าคุณจะสนใจเรื่องเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังความสะดวกสบายภายใน หรือเทคโนโลยีความปลอดภัยรถคันนี้มีทุกอย่างที่คุณต้องการ สำหรับปี 2025 BM21 Grad A มาพร้อมการปรับปรุงใหม่ที่โดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์และประสิทธิภาพ ตัวรถดูแข็งแกร่งและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมทั้งมีตัวเลือกสีใหม่ๆ เพื่อความหลากหลายด้านราคาแม้จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่มากมาย แต่ยังคงคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด สำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรพร้อมระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ซึ่งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและตอบสนองได้ดีเยี่ยม สมรรถนะในการขับขี่นั้นน่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งความเร็วการลากจูงหรือการขับในเส้นทางที่ท้าทาย ในด้านการประหยัดน้ำมัน BM21 Grad A สามารถทำตัวเลขได้ดีที่ 13 กิโลเมตร ลิตรในเมืองและสูงสุด 16 กิโลเมตร ลิตรในเส้นทางไกลซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับพลังขับเคลื่อนที่มี ด้านในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย ทั้งยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับทุกการเดินทาง พร้อมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ครบครัน เช่นจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงพอร์ต USB หอลายจุดทั่วทั้งห้องโดยสาร ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยยังคงเป็นจุดเด่นของ BM21 Grad A ด้วยระบบช่วยขับขี่ที่ทันสมัยเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ทำให้คุณมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ในภาพรวม BM21 Grad A คือรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ไม่ควรพลาดการทดลองขับรุ่นนี้ขอบคุณที่ติดตาม AutoPulse แล้วพบกันในรีวิวครั้งต่อไป